มาเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ลงแขกเอาตองจ้าเฮ็ดงานบวชจ้า มาเด้อจ้า ผู้ลางคนก็ใส่เสื้อผ่านกล้องเมื่อกี้ <laughs> บ่ใส่เสื้อผ่านกล้อง นี่เด้อจ้าพี่น้องเพิ่นมาซอยเฮ็ดตองลงแขกจ้า ลงแขกเอาตอง กินข้าวแล้วก็เอาตองไว้ห่อข้าวต้มหันหน้ามากันน่ะรุ่นวัน <laughs> เว้ากับเข้ากล้องเด้อ
ยังเว้ากัน
เว้าโลดจะว่าอย่าเว้าอันนั้นเว้าเข้ากล้องมันก็เข้าอยู่นั่นล่ะวะ
กล้วยหอมบ่
มีกล้วยหอมสามสามสามก้าน
เอากล้วยหอมห่ออย่างนี้บ่
บ่ลงตัดมา
มาสิเฮ็ดซอย
กล้วยหอมมันสิ
เอาไปใส่เอาพ่อยายเค้นกันน่ะเดี๋ยว
เอาไปมาเมียคือบ่เขาเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น
มาเด้อทางนี้เฮ็ดบักพร้าวบัดเนี่ย โอ้ยบ่เห็นน่ะ
บ่มีเวียกนำแน่น่ะ
เออ
เมื่อเมื่อนากันเจ้าภาพบ่อยู่เฮา เจ้าไว้ว่าเฮาเนาะเฮา
มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีการปอกบักพร้าวจ้า
นี่วิธี
เออมีวิธีการปอกบักพร้าวง่ายบ่ เสียบจุ๊บแล้วก็ดึงโลดดึงพวดโลดเด้ เออวิธีภาคอีสานการเป็นอยู่ประเพณีเฮา ปอกบักพร้าว อืม
เอาตองเอาหยังเรียบร้อย
นี่ เอาระวังมันเอาใส่ขาเด้อ เอามันย่านกล้องพันลุยขานี่บ่แม่นแนวเด้อเนี่ย แน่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 
บางหน่วยก็ปอกง่ายๆ
เออมันยากมันเอาลุยอันนั้นน่ะหนีบดีๆ เอานี้ซะก่อน เออมันสิมันสิเอาขาเด้
เบิ่งซอยแล้ว
หนีบไปดีๆเห็นบ่
บางหน่วยก็ไอ้เปลือกมันไอ้เป็นกระดานที่ตั้งแต่เป็นกระดานนี่นะ
เออ
มันโมลง
อ่าปอกไว้จั่งซี้แล้วบัดนี้ก็จั่งสิฉีกออกบัดนี้ จั่งสิฉีกออก หันไปเบิ่งทางตองกันบัดนี้ หันไปเบิ่งทางตอง
เนี่ยบ้านไปหาหมอเงียบให้
เนี่ยพี่น้องเพิ่นมาซอยเฮ็ดตองไว้ห่อข้าวต้ม
เป็น นี่นั่นเป็นอีกทีแอน
ลงดี
มื้อบุญบวช
ก็สันมันก็ได้ไป
พี่แอนเป็นอีกทีวะ
กินปานก็เป็นอย่าง
เอาไปโรงพยาบาลอีกซะบ่
เจียนมุ้ย
จ้ะ
พี่แอนเป็นอีกใช่ไหม
อันนั้นเขาเจ้าไปอันอหย่างของเบาหวานเบาหวานมันหมอนัดมื้อนี้พวกนั้นละ ยายแอนแล้วก็อยู่เฮียน
ไข้บ่ล่ะ
ปวดหัวจ้ะ ปวด
โรคปวดหัว
แต่ว่าไปไปไปใช้ไก่บ่ได้หรอก เอาตัวที่ไปใช้นี่ไปเอาตองตองเข้าตัวนี้รุ่นก่อนก่อนสั่งโอ้ยไป นี่ เห็นสภาพพี่เนาะ
เออบ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แล้วก็อยู่แต่ในห้องเดียวแล้วก็เปลว
ติ
มันหอนเนาะ ออกก็หลอก
ทรมาน
แต่แม่ยังบ่อยู่ก็ยังบ่อยู่พุ่นเพิ่งออกย่างออกมานี่มาถ่ายกล้องกันเดี๋ยวเขาก็เข้าไปอีกแล้ว ก็เข้าไปอีกแล้วจังน้อยก็เข้าไปอีกแล้วฮ้อน ทีนี้เราเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เฮ็ดนำบ่เป็น ญาติกันฉีกตองกับญาติมันขาด
เบิ่งควายเห็ดอยู่นี่
เออ ญาติมันขาด บ่เคยเฮ็ดแล้ว
อันใดมันบ่ อันใดมันสิเป็นว่าซั่น
แต่ห่อข้าวต้มยังห่อบ่เป็นข้าวต้มต้มโคนก็ยังบ่เป็นเด้เดี๋ยวนี้ เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ ฮะ <laughs> สิห่อแทนมันบ่ นั่นล่ะออกดอกพร้อมเด้อ ออกดอกพร้อมเด้อได้ยินบ่ มามาห่อข้าวต้มแทนนั่นติดหนี้ไว้นั่นออกดอกพร้อม <laughs>
อืมเป็นกระสัน
เจ้าก็เอามีดเอามีดเอาไปย่างน่ะมันสิเอาขามันสิเอาขาหาเราทิ่ม ทิ่มออกไปเออ
เอานี่เอาไม่
เออหน่วยนี่ก็สิเป็นบ่นี่ก็สิได้บ่นี่ มันสิเอาขา เออ
เป็นเลยนี่เป็นว่า
นั่นลุยคือกันนั่นนี่ก็ได้
ในพายาก
เออก็บ่ต้องเอาทีมออกไปแต่มันทิมได้ก็คันผ้าได้ก็ได้พันผ้าบ่ได้ก็เอาทิม
หลายหลายอยู่ดอกมันก็ต้องเสีย
อืม
อืม
เอาไว้เซ็ตมือคนได้หลาย
ฮะ
เอาไว้เซ็ตมือคนได้หลาย
ที่เรียกว่าใหญ่เซ็ตพ่อมันนะ
เดี๋ยวสิบ่มีเวียกอะแม่
หลาย
เออเดี๋ยวสิบ่มีเวียกติ
เดี๋ยวมีนิดมาแล้วก็สิมาตัดต่อ
เออ
ว่าเพื่อนเฮาเฮาบ่ตัดตองจักเที่ยได้หมด
ฮะ
จะตัดตองมันแตกเฮาบ่บ่ตัดจักเที่ย
เฮ็ดแบบ
พี่ยานีเราเฮ็ดดีแล้วเฮาน้อยๆทอบ
เตี้ย
เราเฮ็ดงามๆให้เฮ็ดนั่นใจเย็นเฮ็ดได้เฮา
เต้ อืมเฮ็ดบ่เป็นแล้วแต่เบิ่งซั่นแล้ว
ที่คอยนี่ข้าวได้หลายก็กล้วย มักฮอกอันเก่าได้หลายก็กล้วยจ้ะ ห่อบักใหญ่
บัดนี้ก้านกล้วยเอาไปเฮ็ดอันเฮ็ดปืนได้เฮ็ดม้าเนาะ เออเฮ็ดปืนยิงกันสมัยตะกี้ ของเล่นวะ
เจนี่เจนี่สินอนหลับเด้
เออ
ทาทามือสิเฮ็ดได้
<laughs>
อันนี้เฮ็ดเร็วนะอันนี้เฮ็ดน้ำมันทันเนาะ
อืม
มือมือใหม่หันน้ำกล้องขี่ขี่รถไฟ รถด่วน
นี่นี่เราไม่ง่าย เปล่าครับด่วน
ย่าไปใส่ล่ะ เอา เขาบอก เมื่อกี้ไปซื้อไอติมนะ
อันได้แสงจัง
มวยมวย
มุ้ย
มวยช่วยกิน
ไปเรียกเอา
มวย
ไปเรียกอัน
เรื่องผู้ใด
เงินได้แสงจังอันนั้น
เอาเอาไอติมเผือกเอาไอติมเผือกมาเพื่อเฮา มากินไอติมเผือก
นี่ทางสี่
เอาบ่เอ๊ไปใส่ซะนะ นอนบ่
เงินได้ได้แสงจังนั้นน่ะ
เอาในเกต
เย็ดไปไอ้พวกไอติมเพียกันน่ะ
ไอติมเผือกอันเป็นนั่น
พวกไอติมเพียมา
จักอันน่ะ
นับคนที่ล่ะ
เงินนั่นนั่นนั่น
เอามาเพื่อไว้ก็ได้
สองสามสี่ห้าหก
อย่าลืมเจ้าของล่ะ
เบิดนั่นนั่น
เอามาเมเอามาก็ได้
ใส่เงิน
เอามาเพื่อไว้
โอ้ยอย่าเว้าอย่าเว้า
อืม ผ่าแล้วก็ร่อนเปลือกออกบาดนี้ ร่อนเอือร่อนเปลือกออกแล้วจั่งสิได้ไปผ่าขูดบาดนี้ หลายขั้นตอนกว่าสิได้บักพร้าว ธรรมชาติบ่คืออยู่ใช้เครื่อง ใช้เครื่องเอาทิ่มลงเครื่องปึ๊บ คราวเดียวจวดๆแล้วก็แล้ว โอ้ร่อนเกลี้ยงเขาร่อนยกใส่กล้องกันนะ
เนี่ยเนี่ยที่กล่องใส่
แล้วไปยกใส่กล้องกันนะโอ้งามงามงามเกลี้ยงคักเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงเหลือแต่ผ่าบัดนี้เหลือแต่ผ่า เดี๋ยวจังสิต่อคลิปบัดนี้
ตักไป
มื้อนี้ยายพินบ่เข้ามาเว้ย
อยู่เฮียนไม่รุ่นเอาไปออกเป็นไปตองซอยเขาเจ้า ที่ใส่นี่ไม่จันนี่
ไอติมมาแล้วไอติม
บอกกัน
เรียกไอติมจ้าเรียกไอติมหยิบเอาเลยจ้า ฮ้อนๆจะได้กินเย็นๆ
เออมึงเอาไป
เอายังก่อนยกแรงกูสิซื้อมาเหมือนกับคู่กัน
อ้าวคือเหลืออยู่ ใส่เงินเป็นอยู่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวเฮ็ดอีหยังซอยเขาเจ้ากันเด้อ
เอาไว้จะซื้อเที่ยวมือไหม
ได้ซื้อมืออื่น
ไม่พอจะแค่นี้ล่ะ
เจ้าเอาหยัง
มันนั่น เบิร์ดมันจะติดแล้วมียังอ่าน
เอาก็ยังว่าสาม
อืม
บ่เอากัน
แสดงว่า
บอกแล้วซื้อมาไว้สิได้กินทุกมื้อว่าซั่นบอกแล้ว
แสดงว่าเราบ่เอาลง
ของปลาพูดในระบดับ
เราบ่เอาลง
ยัง
หากัน มีจัน
เออ
อันนี้รถหยังนี่ เออเอา
แต่ว่าเลขาบ่โทษนะเทีย
อันนี้รถหยังนี่
เลขาฝน
เอามาพี่สองอัน
เอารถเพียงมาให้ล่าแม่
รถเปียกเอา เอารถอันนั้นมารถโซล่ามาไปเออ
ของเพียงไม่อีก น้ำปัง
ขอบคุณมาก
ไปที่นี่เขียนรถเปียก
ผมว่าเอาแม่โคล่าเอาเอาไป
มาไปพินโซล่า
เนี่ยรสเผือกจ้ารสเผือกมากินไอศกรีมกินไอติมน้ำจันจ้ามาเด้อมาเด้อ
ไปที่นี่เขียน
เผือกถั่วดำนี่เผือกถั่วดำ
ขอกินกันเด้อมันสิละลาย
เออกินซะก่อน
กินเลยกินเลยมัน ถ้ามันห่อนๆอยู่เดี๋ยวมันสิเย็นก่อน
เอาแม่นกไปแม่
เอาแม่ยกไปแม่น่ะสองคนท่านได้สองคนน่ะ
นกเอาอย่างนกไปบ่แล้วคุณทั้งเลือที่อันครบอยู่
บ่ครบติบ่ครบติ ครบบ่ โอ้อยู่ในถุงกันก็มี
อยู่นั่นที่อันนั้นเออ กินแล้วนับสิพร้อมนั่นของ
ติ
เริ่มจะได้ปุ่นเอาก้อนหมูข้าวผู้ตกเลยบ่ได้
กะทิมันสิละลาย
ตกบ่ได้เนาะ ตกบ่ได้แล้วบ่าย
เออแล้วบ่ายก่อนเฮา
ตกรถกับบ่ยากแล้วกินคนเคิงกับเมียก็ได้
<coughs>
แย่งคนเคิงก็ได้ก็เลย
แล้วสิฮอดตัวเรา พยายามเปิด
กินไอติมกินไอติม ตองหมดกองแล้วตองหมดกองแล้วบัดนี้
สามีมาแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เอา
เลย เพิ่นสิว่าบ่เฮ็ดก็แม่นเพราะว่ามันเข้าบ่ได้
อืม ที่นี่ก็ตื่นคือกันบ่แม่น
เฮ้ยใครไปย่าฝนตกก็บายบ่ได้ดอก
บ่มีผู้สิจับได้เด้อล่ะนี่
มื้อนึงให้เก็ดเอาเขาในแนวสั่น มัดแรงออก มันตื่นบ่เคยบายดอก
ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อใหม่
เสียกระแรงอยู่หมดอันนี้เด้
อืม โลดบ่ได้ใส่ดอกขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ